สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชามคุงกับรายการ Trick Master ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา Monster Hunter Rise ก็ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการให้เหล่านักล่ามอนสเตอร์ได้ออกผจญภัยในหมู่บ้านคามุระกันไปแล้ว โดยในภาคนี้ครับก็จะมีระบบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือระบบ Switch Skill นั่นเองครับสำหรับระบบ Switch Skill นะครับผมก็จะเป็นระบบใหม่ของภาค Rise ที่จะเป็นการสลับสกิลหรือว่า Move ต่างๆของแต่ละอาวุธครับทำให้อาวุธ 1 ชิ้นเนี่ยมีความหลากหลายในการออกท่ามากขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นท่าของอาวุธดาบยาวครับ อย่างท่า Step Slash ที่จะเป็นท่าควักอาวุธออกมาโจมตีปกติบนพื้นด้วยการฟาดดาบแนวตั้งลงไป แต่ถ้าปลดสกิลแล้วจะสามารถเปลี่ยนเป็น Drawn Double Slash ได้ ซึ่งจะเป็นการฟันแนวขวาง 2 ทีนั่นเอง โดยทุกอาวุธนะครับผมจะมีระบบ Switch Skill ให้เลือกใช้งานทั้งหมด 3 สกิลด้วยกัน แต่ว่าก็จะต้องทำ quest ปลดล็อกก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ ส่วนวิธีปลดล็อกมีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับ Switch Skill แรกของทุกอาวุธนะครับผมจะมีวิธีปลดที่เหมือนกันเลยก็คือการเลื่อนระดับ Hunter Rank ด้วยการทำ Hub Quest ให้เป็น 2 ดาว หรือว่าทำ Quest หมู่บ้านให้ถึง 3 ดาวครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปคุยกับ Master อุซุชิที่อยู่ใน Gathering Hub ก็จะได้มาใช้งานก่อน 1 สกิลทันทีก็นับว่าเป็นการปลดล็อกมาให้เราได้รู้จักระบบนี้กันก่อนนั่นเองครับส่วนสกิลที่2นะครับจะเริ่มปลดแยกของแต่ละอาวุธไปนะครับผมซึ่งเราจะสามารถปลดล็อกได้ด้วยการสร้างหรือว่าอัปเกรดอาวุธประเภทนั้นๆถึง 5 ครั้ง โดยที่ห้ามซ้ำของเดิมครับ อย่างถ้าหากเราอยากจะปลดล็อกสกิลใหม่ของดาบใหญ่ เราก็จะต้องสร้างหรือว่าอัปเกรดอาวุธดาบใหญ่ให้ครบทั้ง 5 ครั้ง แล้วก็ไปคุยกับมาสเตอร์อุซุชิคนเดิม ก็จะได้ท่าใหม่ท่าที่ 2 มาใช้งานนั่นเอง ส่วนสกิลสุดท้ายหรือว่าสกิลที่ 3 นะครับผมจะขอเรียกว่าเป็นการปลดท่าใหญ่ก็คงได้ครับเพราะว่าเซตนี้จะเป็นการสลับสกิล Silkbind ของแต่ละอาวุธนั่นเองครับสำหรับวิธีการปลดล็อกพื้นฐานเลยนะครับก็คือต้องเล่น quest Hub ให้ขึ้นเป็น High Rank หรือว่า 4 ดาวก่อน หลังจากนั้นครับจะเริ่มปลดล็อก quest ของแต่ละอาวุธมาให้ทำกัน แต่จะยังปลดไม่หมดนะครับเพราะว่าบางอาวุธนั้นเนี่ยจะมาเป็น quest ระดับ 6 ดาวเลยทีเดียว โดยแต่ละอาวุธนะครับผมก็จะมีชื่อ quest ดังต่อไปนี้ครับเริ่มกันที่ quest ระดับ 4 ดาวครับกับ Quest Study the Sword and Shield ปลดล็อกท่าให้กับอาวุธดาบโล่ Quest Honing Your Hunting Horn ก็เป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธค้อนแตร Quest Study the Switch Axe นะครับผมก็แน่นอนนะครับตามชื่อเลยก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับ Switch Axe และ Quest Learning the Light Bowgun ครับจะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธปืนเบา หรือว่าปืนเล็กที่หลายๆคนเรียกนั่นเอง มาต่อกันที่ Quest ระดับ 5 ดาวนะครับผมได้แก่ Quest Grasp the Great Sword เป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธดาบใหญ่ Quest Honing Your Hammer ครับก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธประเภทค้อน Quest Learn the Lance นะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธหอกโล่ Quest Charge Blade Coalescing นะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธ Charge Blade และ Quest Hone Your Heavy Bowgun ครับก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธปืนหนักหรือว่าปืนใหญ่ครับส่วน Quest ระดับ 6 ดาวนะครับผมจะเป็น Quest Learn the Long Sword เป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธดาบยาว Dissect Dual Blades ครับก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธดาบคู่ Grasp the Gun Lance นะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธหอกปืน Invoke the Enscape จะเป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธพลองแมลง และสุดท้ายครับกับ B1 with the Bow เป็นการปลดล็อกท่าให้กับอาวุธธนูนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการปลดล็อก Switch Skill ภายในเกม Monster Hunter Rise บอกได้เลยว่าบางท่านี่ทำให้จังหวะหรือว่ารูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปได้พอสมควรเลยทีเดียวครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับ คลิปหน้าจะมีทริคอะไรดีๆ มานำเสนอกันอีกยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเทคนิคดีๆจาก Trick Master ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ